สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินแซบกับลูกเกษตรนะครับ วันนี้อ่า อ่าเรามาตากข้าวนะครับ เรามาตากข้าวที่ค่ายทหารนะครับ เรามาตากข้าวที่ค่ายทหาร ตอนนี้ก็ จะเจ็ดโมงแล้วครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ค่ายทหารนะครับ ค่ายทหารที่ ใกล้ๆบ้านของผมเองนะครับ อ่าเป็นค่ายเป็น บริเวณนี้จะเป็นสนามบินเก่านะครับ สนามบินเก่าของค่ายทหารนะครับ เราก็จะมาขอใช้พื้นที่เขานะครับ ในการตากข้าวนะครับ ทุกๆปีนะครับ แต่ตอนนี้อ่า ก็ คนดูดข้าวหรือว่าคนเกี่ยวข้าวยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ดูการ ที่ ดูสถานที่ก็ยังว่างๆอยู่นะครับ มีไม่กี่เจ้านะครับ ไม่ถึงสิบเจ้านะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่ สนามบินแล้วครับ สนามบินรอรอรถลากข้าวมาส่งนะครับ นี่อุปกรณ์ก็เต็มเลยครับ วันนี้ก็เช้าเช้าครับ เช้าเช้าก็มี น้ำเต้าหู้นะครับ น้ำเต้าหู้ปลาท่องโกนะครับ มากินรองท้องนะครับ มากินรองท้อง อ่า กับ กาแฟหนึ่งแก้วนะครับ กาแฟหนึ่งแก้วนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอนั่งรอรถมาส่งข้าวนะครับ เดี๋ยวก็จะเก็บภาพบรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะครับ มีคนมาออกกำลังกายด้วยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับผม ตอนนี้ก็ อากาศดีมากเลยครับ อากาศดีมากเลย นี่บริเวณสนามบินครับ เป็นสนามบินเก่านะครับ สนามบินเก่า ก็ก็จะมีอ่า มีคนมาวิ่งนะครับ บริเวณนี้ครับ เพราะว่าจะเป็นในรันเวย์นะครับรันเวย์สนามบินเก่านะครับ อ่า ฝั่งทางโน้นก็มีนะครับ ฝั่งทางโน้นก็มี ก็ ก็จะมีตากข้าวด้วยครับ บริเวณริมริมนะครับ ริมริมตากข้าวด้วยนะครับ ก็ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันครับเอาคนออกกำลังกายก็ ออกไปนะครับ คนตากข้าวก็ตากไปนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็ปีหนึ่งก็มาใช้ บริเวณตากข้าวแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่สำหรับคนที่เขาออกกำลังกายเขาก็มาออกทุกวันครับ ออกทุกวัน แต่ชาวนาก็ มาขอใช้แค่ปีละครั้งนะครับ ปีละครั้ง เจ้าหนึ่งก็ประมาณสัก สามสี่ วันนะครับ สามสี่ วัน สามสี่ วันก็เก็บขึ้นเล้านะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ก็จะดูบางๆตาอยู่นะครับ เพราะว่า ก็ยังไม่เกี่ยวกันสักเท่าไหร่นะครับไม่ยังไม่เกี่ยวกันสักเท่าไหร่ก็เลยดู ว่างๆนะครับของทหารนะครับทหารก็มีนาข้าวนะครับนี่ก็บริเวณรอบๆอ่า รันเวย์ก็เป็นของทหารหมดเลยครับก็ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับก็ยังไม่ได้เกี่ยว ก็ยังไม่ได้เกี่ยวก็ คนก็เลยยังไม่เยอะนะครับคนก็เลยมาตากข้าวยังไม่เยอะก็จะดูบางๆตาหน่อย ครับตรง รันเวย์ตรงกลางนี่ก็เป็นของทหารหมดเลยครับ ของทหารหมดเลยก็เห็นข้าวเหลืองๆนี่ก็เป็นของทหารหมดเลยนะครับ ก็ ภาพบรรยากาศเช้าๆนะครับภาพบรรยากาศเช้าๆกับอากาศกำลัง หนาวๆนะครับหนาวๆ พ่อก็ พ่อผมไปพ่นสารคนเดียวครับ พอดีอ่าแบ่งหน้าที่กันนะครับ ข้าวก็จะมาส่งผมก็จะมา ตากข้าวอยู่ที่ค่ายนะครับพ่อก็จะไปพ่นสารก็ตอนประมาณสักเก้าโมงสิบโมงพ่อถึงจะออกมาหานะครับ อ่าโอเคครับผม ก็บรรยากาศ ก็ประมาณนี้ครับเช้าๆรอรถข้าวนะครับเดี๋ยวเราก็ไปกินปลาท่องโกรอ วันนี้ก็ ผมซื้อปลาท่องโกแวะไปตลาดใหญ่มาครับก็ได้ปลาท่องโกมา กับน้ำเต้าหู้กับกาแฟมาหนึ่งแก้วนะครับเราก็ จะมากินรอนะครับกินรอ นี่ ปลาท่องโก กับกาแฟหนึ่งแก้วนะครับ กาแฟหนึ่งแก้ว
เขาบ่เสงนะครับ
ยาวไปเลยครับ
คนเดียวหรอ
ครับผม
ฮะ ตาคนเดียวแล้วครับ
มีแหมอยู่ครับ แต่ว่ามันขาดผมว่าจะซ่อมก่อนคืนเดียวเทสลงได้ก่อนครับ
แต่ก็ต้องได้ผลเนาะ
ครับผมจะผม จะได้มาฝนที่แฮมรอบหนึ่ง ข้าปู เก็บลำไยตัว ติดหน่อย
กูต่างตามเนาะ
ครับผม <laughs> มาในค่ายเนี่ยสบาย ยืดมาเลยครับ โอ้ โอเค
เอาผ้าออกแล้วก็ได้ผลแล้วครับ
ครับ ผ้าขาดนะเดี๋ยวผมต้องซ่อมผ้าก่อน ผ้าดีผืนเดียว ไปเก็บลำไยตัวนะครับ ครับหลังจากที่รถเอาข้าวมาส่งแล้วนะครับ อ่าก็จะ ประมาณนี้ครับ เราจะปูผ้ามุ้งนะครับ เป็นผืนยาวๆนะครับแล้วก็ เอารถเท เท ไม่ไม่ให้เทเป็นกองนะครับเราจะเทไปขยายไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็เอาผ้ามาปูเพิ่มนะครับผ้ามาปูเพิ่มแล้วก็เราก็แบ่งออก เกี่ย เกี่ยออกแล้วก็ตากถ้าเรากองไว้ก็ไม่แห้งครับ ประมาณนี้ครับผม ช่วงนี้ก็ ทหารใหม่มาแล้วครับ ทหารใหม่ มาช่วงที่ อ่า ผมมาตากข้าวทุกปีนะครับ ก็จะได้ยินเสียงทหารใหม่ แล้วก็ อ่า ได้เห็น เวลาทหารใหม่ฝึกนะครับ ครูฝึกเขาก็จะมาฝึกแถวแถวสนามบินนะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ของ ทหารครับก็จะได้เห็น ภาพบรรยากาศ ของ น้องๆทหารใหม่นะครับ มาฝึก ให้เราได้เห็นนะครับ อ่าบางวันก็ ถ้าเป็นวันหยุดนะครับวันนี้ เป็นวันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์อ่า ไม่แน่ครับ อาจจะเป็นวันเยี่ยมญาตินะครับเป็นวันเยี่ยมญาติหรือว่าญาติเยี่ยม อ่าผู้ปกครองนะครับที่มีบุตรหลานมาเป็นทหารอยู่ที่นี่นะครับ ก็ ทางค่ายเขาก็จะเปิดให้ พ่อแม่มาเที่ยวหาทหารใหม่นะครับ ส่วนภาพท้องฟ้า ด้านหลังผมเนี่ยครับด้านหลังผมนี่เป็นธรรมชาตินะครับเป็นก้อนเมฆนะครับเป็นก้อนเมฆ สวยมากครับสวยมาก ตอนเช้าๆกับ น้ำเต้าหู้ร้อนๆนะครับ กับปลาท่องโกนี่อร่อยครับ เข้ากับบรรยากาศหน้าหนาวครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ช่องกินแซบกับลูกเกษตร สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ กดไลค์ครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ทำคลิปต่อไปนะครับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าครับ ผมก็จะพยายามนะครับ ไปเที่ยวบ้านทุกคนนะครับ แต่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ อาจจะ เข้าไปทักทายได้ไม่ไม่ ได้เท่าทุกคนนะครับ ก็จะพยายามนะครับ พยายาม ไปทักทายเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ ผมก็จะไป เย็บผ้าเหมือนเดิมนะครับ เย็บผ้าแล้วก็ เกี่ยข้าวตากนะครับ รอพ่อนะครับ พ่อก็ ประมาณสัก เก้าโมงนะครับ พ่อถึงจะออกมาหาผมนะครับ เพราะตอนนี้พ่อไปพ่นสารอยู่ เพราะว่าพ่นสารยังไม่เสร็จนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ กินแซบกับลูกเกษตร สองพันยี่สิบ นะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ